สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการทำใบลดหนี้ฝั่งขายค่ะ โดยใบลดหนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกสารใบกำกับภาษีอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของการทำใบลดหนี้ฝั่งขายค่ะ ก็จะเกิดขึ้นได้หลายกรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการนะคะ มีการปรับลดราคาของสินค้านะคะ จากนั้นก็จะมีการออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้า หรือว่าลูกค้าอาจจะมีการคืนสินค้านะคะ ให้กับกิจการค่ะ กิจการก็ทำการออกใบลดหนี้ให้นั่นเอง สำหรับการทำใบลดหนี้ฝั่งขายในระบบ ERP นะคะ เราก็เข้าไปที่โมดูล Accounting เลยค่ะ ใบลดหนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเมนู Customer Credit Note นะคะ จากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะ create เอกสารได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกลูกค้านะคะ ที่เราจะทำการลดหนี้ให้ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาที่ตัว header for report ค่ะ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันเลยก็คือมี invoice ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็น invoice slash tax invoice ค่ะ แล้วก็ invoice non VAT ค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้เลย จากนั้นค่ะมาในส่วน apply to invoice ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะมีการ apply กับตัว invoice นะคะ เราก็คลิกเลือกได้เลย หรือไม่ต้อง apply ก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะระบุเอกสารใบกำกับภาษีที่เราจะอ้างอิงนะคะ ลงใน source parent document ได้เลย อาจจะเป็นอย่างเช่น แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะตัว refund method นะคะ เราก็เลือกได้ค่ะว่าเป็นการลดราคานะคะ หรือว่าเป็นการรับคืนสินค้านั่นเอง มาที่ refund payment ค่ะ ก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ สมมติว่าเป็น paying cash นะคะ จากนั้นค่ะเราก็มา add ตัว product เข้าไปเลย อย่างเช่นนะคะ อาจจะเป็นสินค้า 3 ค่ะ ในส่วน description ค่ะ ก็ระบุข้อมูลเข้าไปได้นะคะ ลดด้วยยอดเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นก็กดอัปเดต มาในช่อง additional ค่ะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของสาเหตุที่เราทำการลดหนี้ได้นะคะ สมมติว่าเป็นรับคืนสินค้า จากนั้นค่ะก็บันทึกได้เลย แล้วก็กด validate ได้เลยค่ะ ปริ้นเอกสารนะคะ เราก็คลิกที่คำว่า print ตรงนี้ได้เลย เอกสารที่ออกมาก็จะมีลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นใบลดหนี้ slash ใบกำกับภาษีนะคะ ก็ตาม header for report ที่เราเลือกเลย จากนั้นตัวเลขที่ใบกำกับภาษีเดิมนะคะ ก็คือตรงนี้ที่เราระบุข้อมูลเข้าไปค่ะด้วยยอดเท่าไหร่ ก็คือยอดนี้นะคะ สาเหตุค่ะก็จะมาปรากฏตรงนี้ เราก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารใบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการทำใบลดหนี้ฝั่งขายนะคะ ในระบบ ERP ค่ะ